หมอความมหาชนในเบรกนี้นะครับมาตอบคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นส่งมาหาเราและอยากจะปรึกษาทางกฎหมายนะครับไปดูกันที่เคสแรกกันก่อนเคสแรกเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นผู้ได้รับความเสียหายนะเพราะเขาเนี่ยไปจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางนาปรากฏว่าเข้าไปกิน
ครับ
KFC 10 นาทีพี่หนุ่ย
ครับ ครับ
รถออกมาหายฮะ
ครับ
และทีนี้เนี่ยไปย้อนดูกล้องวงจรปิดครับปรากฏว่าเจอภาพคนร้ายพยายามที่จะมาขโมยรถของเขาอย่างชัดเจนครับ
ครับ
เขาก็เลยมีการไปแจ้งความกับสน.บางนาแจ้งความไปแล้วมีหลักฐานเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าตอนนี้เวลาผ่านไป9เดือนท่านผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดียังไม่มีความรับผิดชอบจากทั้งห้างสรรพสินค้าหรือแม้กระทั่งทางตำรวจเองก็ไม่เห็นมีความคืบหน้าในการจับคนร้ายได้เลยพี่หนุ่ย
ครับ ครับ ครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามีกฎหมายแล้วก็เคยมีศาลฎีกาตัดสินไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะว่าหลายท่านถ้าไม่ได้ดูรายการหรือไม่ทราบข้อมูลทางกฎหมายนะครับก็อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำยังไงดีเราไปห้างแล้วรถหายแล้วเราจะต้องรับคนชดใช้เยียวยาจากใครล่ะ
ครับ
รถเราก็ไม่มีประกันหรือบางคนเนี่ยรถเก่าจนไม่มีประกันชั้นหนึ่งแล้ว
ฮะ
นะรถพอเกิน7ปีท่านก็ไปประกันเป็นชั้น2ชั้น
ครับ
3ถ้ารถหายไม่มี
อืม
การชดใช้นะครับกฎหมายเนี่ยนะครับบอกไว้แล้วนะครับว่าทางห้างเนี่ยต้องดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็จะมีฎีกาอันนี้ที่คล้ายๆกันนะครับเป็นคำพิพากษาฎีกาที่6099ปี2560นะครับเขาบอกว่าห้างสรรพสินค้าประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าและให้บริการแก่ลูกค้าย่อมมีหน้าที่ต้องดูแลรักษาความปลอดภัย
อืม
แก่ทรัพย์สินของลูกค้าที่มาใช้บริการรวมถึงรถจักรยานยนต์ของลูกค้าที่นำมาจอดในห้างด้วย นะครับมีคำพิพากษาตัดสินไว้ว่า ห้างไม่จัดให้มีพนักงานรักษาความปลอดภัยคงมีเพียงกล้องวงจรปิดถือว่าห้างประมาทเลินเล่อห้างต้องรับผิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับกระบวนการชั้นต้นเนี่ยนะครับในทางกฎหมายเนี่ยนะห้างคงจะต้องลงมาดูแลนะครับเว้นแต่จะมีข้อเท็จจริงอย่างอื่นนะครับที่ว่ากัน
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ศาลฎีกาเคยตัดสินให้ ต้องใช้รถยนต์คืนเขาทั้งคันเนี่ยคือมีบัตรจอดรถ
อืม
พอเข้ามาปุ๊บก็รับบัตร
อืม
นะพอออกไปก็ต้องคืนบัตร
อืม
นะครับ ปรากฏว่ารถเขาหายครับ
ฮะ
บัตรจอดรถนั้นเป็นหลักฐานเลย
โอ้
นะแล้วก็ไปแจ้งว่าเข้ามาใช้บริการทางห้างนะครับบางทีก็เคยมีคนบอกว่าอ้าวมาไม่ได้ซื้อของ
อืม เออ
นะแต่ว่าการมาใช้บริการเข้าไปซื้อของมีหรือไม่มีไม่รู้ครับบางทีเราอาจจะเข้าไปตั้งใจไปซื้อของแต่สิ่งที่เราจะซื้อมันไม่มีเราก็ไม่ได้ซื้อก็กลับออกมาโดยไม่ได้ซื้อแต่ถ้ารถหายห้างก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่ดี
เออ เออ ไม่เกี่ยว อ๋อโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจความหมายที่ท่านโกศลบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเอารถไปจอดในห้างยังไงก็ตามถึงแม้ไม่ได้ซื้อของไม่ได้มีใบเสร็จออกมาแต่ต้องแสดงความรับผิดชอบโดยห้างถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะเราตั้งใจไปใช้บริการ
และใน กรณีนี้ไม่มีบัตรจอดรถแบบไม่มีบัตรแลกด้วยพี่แต่เป็น
ครับ
การบันทึกเหมือนบันทึกทะเบียนจากกล้องวงจรปิด
ครับ
แล้วปรากฏว่าหลักฐานชัดเจนแบบนี้สุดท้ายห้างยังไงก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับแนวคำพิพากษาฎีกาให้ห้างรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยครับ คดีหนึ่งโดนมาเนี่ยมีบัตรจอดรถหลังจากนั้นต่อมามีอีกห้างหนึ่งครับเขาก็ไม่ให้ใช้บัตรจอดรถแล้วเขาไปเสร็จว่าไม่มีการรับบัตรจอดรถ
ครับ
ศาลก็ยังตัดสินให้ชดใช้อยู่ดี
แล้วเคสนี้เขาบอกว่าเขาไปประสานงานร้องต่อสภาองค์กรผู้บริโภคและก็สคบแล้วเนี่ยไม่เห็นมีการเยียวยาอะไรเกิดขึ้นเลยต้องตามที่ไหนต่อฮะ
นะครับ ครับ ครับอันนี้นะครับตามที่แจ้งเรามาผมแนะนำเลยนะครับว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รถคืนแล้วก็คดีอย่างนี้ท่านต้องดำเนินคดีภายใน1ปีอายุความ1ปีนะครับที่จะติดตามรถเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่ารถท่านจอดที่ไหนหายที่ไหน
ครับ โอ้ย
เพราะฉะนั้นท่านคิดว่าห้างจะต้องชดใช้ให้ท่านท่านก็ต้องเจรจากับทางห้างอายุความ1ปีเพราะฉะนั้นอย่าให้เลย1ปีครับถ้าช้าแล้วขนาดนี้ผมแนะนำต่อนะครับวิธีแก้เดินไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านบางนานี่น่าจะอยู่สมุทรปราการใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเข้าไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนจังหวัดสมุทรปราการขอให้ทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยนะครับ ติดต่อกับทางห้างเพื่อเชิญมาเจรจาตกลงกันไกล่เกลี่ยกันเราอาจจะไม่ต้องฟ้องคดีกันก็ได้นะครับเขาก็เอาข้อกฎหมายอธิบายกับทางห้างฟังว่าห้างต้องรับผิดชอบยังไงเคยมีแนวคำพิพากษาฎีกายังไง
อืม อืม
หรือห้างมีข้อเถียง
ครับ
อย่างไร
อืม
นะครับเอาให้มาแล้วอัยการก็จะพิจารณาให้ความเป็นธรรมและ ถ้าหากว่าอัยการเห็นต้องดำเนินการอย่างไรแล้วท่านอยู่ในฐานะยากจนนะครับเรามีบริการทนายอาสาทำให้ท่านฟรีได้ด้วยครับแต่ชั้นแรกอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จะเชิญมาเจรจากันก่อน
ครับ อืม
เอาข้อกฎหมายที่ถูกต้องด้วยความเป็นกลางนะครับอัยการจะไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดด้วยความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเราจะมาดูกันครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยใครถูกใครผิดใครควรรับผิดชอบอย่างไรแล้วหาข้อยุติกันได้ก่อนที่จะต้องไปมีคดีความพิพาทต่อไปถึงโรงศาลกันครับ
โอ้โหอันนี้คือเขาบอกว่า9เดือนแล้วอะครับ
ครับเพราะฉะนั้น
นั่นหมายความว่าเหลืออีกไม่กี่เดือนอะ
12 เดือน 1 ปี
ครับ ใช่ครับ
รีบไปนะครับรีบไปเลยครับหลังจากดูรายการเราแล้วนะครับไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ที่สมุทรปราการนะครับ
เออ ครับ
ครับ
ผมถามเพิ่มเติมของคำถามที่เขาส่งมานิดนึงนะครับว่าในกรณีแบบเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจอดในห้างโอเคอันนี้เข้าใจได้ว่าห้างจะต้องรับผิดชอบรถของเรา
ครับ ครับ
และถ้าเกิดว่าเรามีประกันล่ะครับมีประกันชั้นหนึ่ง
ครับ
เราก็จะได้รับสิทธิ์การรับผิดชอบจากประกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ
ก็คือ้เรามีผู้รับผิดชอบถึง 2 ใช่ครับ
สองคนเอ้ย สองทาง
ครับประกันอาจจะให้รถคันใหม่เราแล้วประกันก็ไปไล่เบี้ยจากห้างก็ได้ถ้าประกันมอบรถคันใหม่ให้เราแล้วประกันก็ไปเรียกร้องความเสียหายจากห้างว่าห้างต้องดูแลรถ
อ๋อ ฮะ เออ
ครับ
โอเคนี่เป็นความรู้
เหมือนกับกรณีอุบัติเหตุนะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วพังเสียหายทั้งคันแล้วเราเป็นฝ่ายถูก
ฮะ อืม อืม ครับ
ประกันก็ให้รถเราใหม่บอกว่าซ่อมไม่ได้แล้วมันหนักมากให้ใหม่ไปเลยแต่ประกันก็ไปเรียกร้องจากคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดว่าต้องชดใช้
เออ โอ้ท่านผู้ชมนี่ฟังไว้นะฮะนี่เป็นผลประโยชน์ของเรานะครับและเป็นข้อมูลความรู้ที่ได้มาจากท่านโกศลวัฒน์อีกคำถามที่เขาส่งมานะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น
ครับ ครับ
คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ส่งมาในเพจของเรานะครับบอกว่าพ่อของเขาเกิดอุบัติเหตุนะฮะหลังจากที่ปั่นจักรยานแล้วข้ามถนนท่านผู้ชมดูภาพตามนะในกล้องวงจรปิดนี่จับภาพได้ชัดเจนปรากฏว่าเดี๋ยวคุณดูเลนขวาสุดนะระหว่างที่พ่อของเขากำลังปั่นจักรยานอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ดูนะฮะ นี่ฮะกำลังวกพยายามจะกลับรถอยู่ปรากฏว่ารถตำรวจทางหลวงชนเข้าอย่างจังท่านผู้ชมครับ และทีนี้เนี่ย ตอนนี้เขาไปแจ้งความปรากฏว่าคดียังไม่ได้สรุปนะอันนี้เขาหมายเขาส่งข้อความมาแบบนี้เพราะทางร้อยเวรแจ้งว่าต้องรอผลตรวจความเร็วของรถตำรวจและอีกกรณีก็คือ
ครับ
เขาบอกให้ไปไกล่เกลี่ยเองทีนี้เขาก็เลยอยากจะปรึกษาว่า ถ้าต้องขึ้นศาล ตัวเขาเอง ตามสายเลือดเป็นบุตรนะครับแต่ทางใบแจ้งเกิดไม่ใช่
ครับ
จะมีสิทธิ์ขึ้นศาลแทนตามบุตร ตามกฎหมายได้ไหม
ครับ
กรณีบุตรตามกฎหมายไม่มีเวลา
ครับ
คือเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยตายายแจ้งเกิดเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกของทางตายายแต่ในทางสายเลือดหรือ DNA เขาคือลูกของคนที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ครับ นี่แหละครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับปัญหาทางกฎหมายแนวนี้มีมากมายเลยนะครับบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แจ้งเกิดไว้นะครับหรือเป็นลูกนอกสมรสอะไรเงี้ยนะครับคุณพ่อไม่ได้รับรองบุตรในทางกฎหมายครับถ้า
ครับ
บิดานะครับ มารดาหรือว่า ได้รับบาดเจ็บเนี่ยครับกฎหมายบอกว่าถ้าได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้ นะครับเขาใช้คำว่า บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภรรยามีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายใช้คำว่าผู้สืบสันดานเห็นไหมครับถ้าผู้สืบสันดานเนี่ยนะครับต้องถือตามความเป็นจริงแล้วครับถ้าท่านเป็นลูกจริงๆนะครับและ คุณพ่อที่ขี่จักรยานประสบอุบัติเหตุนั้นเนี่ยบาดเจ็บจนไม่สามารถทำอะไรเองได้
ครับ
คือไปนอนโรงพยาบาลในสภาพที่ทำอะไรไม่ได้ นะก็ท่านเป็นลูกท่านสามารถไปดำเนินคดีแทนได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกฎหมายใช้คำว่า บิดามารดานะครับผู้บุพการีผู้สืบสันดานเพราะฉะนั้นคำว่าพ่อแม่หรือลูกเนี่ยครับ แม้กระทั่งเป็นลูกที่เราไม่ได้รับรองบุตรไว้เนี่ยแต่ถ้าเราเป็นพ่อแท้ๆไปดำเนินการได้เช่นเดียวกัน
โอเค
พ่อลูกโดยสายเลือดดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับสามารถไปดำเนินการได้นะเพราะว่าทางกฎหมายบอกว่าบาดเจ็บจนไม่สามารถจัดการเองได้คำว่าบุพการีผู้สืบสันดานให้นับตามความเป็นจริงครับแต่ถ้าเป็นสามีภรรยาต้องนับตามกฎหมายคือต้องมีทะเบียนสมรสนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ขณะเดียวกันครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยแต่ผู้เสียหายเนี่ยบาดเจ็บจนจัดการเองไม่ได้เนี่ยแต่เขายังสามารถเซ็นได้นะครับหรือปั๊มนิ้วเนี่ยเขายังสามารถมอบอำนาจให้ใครเนี่ยไปดำเนินการแทนก็ได้
ครับ
อันนี้คือช่องทางสำหรับคนที่ไม่มีญาติเลย ก็มอบอำนาจให้เพื่อนไปดำเนินการติดตามทางคดีได้ครับ
ก็ได้เหมือนกัน ฮะ และกรณีแบบนี้ท่านผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนท่านโกศวัฒน์มองแล้วใครผิดกฎจราจรครับอย่างนี้
คงต้องอย่างที่ว่าครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่าพนักงานสอบสวนบอกรอว่าวัดดูความเร็วว่า รถตำรวจทางหลวงเนี่ยมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับจริงๆคู่กรณีเนี่ยต้องระมัดระวังทุกฝ่ายด้วยนะครับแล้วก็ดูว่าการขับจักรยานยนต์รถจักรยานอย่างนั้นน่ะออกไปเนี่ยตรงนั้นมีทางข้ามไหมมีอะไรไหมนะครับตรงนี้นะครับในทางกฎหมายจะมีพรบจราจรเข้ามาด้วยซึ่งดูจากความเร็วเนี่ยครับหลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ยครับเขาคงจะสรุปเป็นสำนวนนะครับแล้วเมื่อท่านเนี่ยสามารถจะไปจัดการแทนคนเจ็บได้นะครับท่านสามารถที่จะไปติดต่อร้อยเวรว่าผลคดีเป็นอย่างไร
โอ้ อืม
นะครับแล้วถ้าผลคดีท่านยังไม่คิดว่าไม่ถูกใจท่านท่านสามารถร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนก่อนก็ได้
ครับ
หรือเมื่อส่งสำนวนให้อัยการแล้วนะครับถ้าท่านเห็นว่ายังไม่ถูกต้องท่านก็สามารถยื่นขอความเป็นธรรมต่ออัยการเพื่อจะพิจารณาคดีนี้ให้ถูกต้องต่อไปได้ครับ
เอาละครับนี่คือเรื่องที่2 ที่ท่านผู้ชมนั้นส่งข้อความมาปรึกษา
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องต่อไปท่านผู้ชมครับมีคนส่งข้อความมาหาเราในเพจ Facebook นะครับบอกว่า8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาได้มีการทำการสั่งตู้แช่ทึบ7คิวจากเพจหนึ่งตกลงซื้อขายนะครับราคาอยู่ที่
ครับ ครับ
2,900 บาท
ครับ
แล้วก็เห็นว่าราคาพอจับต้องได้ตามกำลังของตัวเขาก็สอบถามว่ามีค่าจัดส่งไหมราคาแบบนี้ทางเพจก็บอกว่าไม่มีก็โอเคให้มาเก็บเงินที่ปลายทางได้แต่ปรากฏผู้ขายแจ้งเลขที่บัญชีให้โอนก่อนการทำการโอนเงินซึ่งได้สอบถามเรื่องของการจัดส่งสินค้าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดส่งถึงที่เวลา 18:30 น.ทางลูกค้าก็โอนเงินไปครับ 2,900 บาทหลังจากนั้นพอถึงเวลานัดหมายในการส่งสินค้าไม่มาตามนัดฮะก็เลยทักไปถามตัวเจ้าของร้านหรือว่าตัวที่คนที่ขายสินค้าก็บอกว่าเขาอ้างบอกว่าสินค้าที่จะนำมาส่งลูกค้าเนี่ยมันเกิดการรั่วซึมทำให้ต้องเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่จากเดิมเนี่ย7คิวเพิ่มมาเป็น9คิวครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกให้ลูกค้าโอนเงินมาหน่อย
ครับ
1,500 บาทโอนเพิ่มนะครับ
ครับ
โดยส่งรูปตู้แช่ตัวใหม่ให้ดูเพื่อเป็นการตัดสินใจทีนี้พอโอนไปครั้งที่2ท่านผู้ชม บัดนี้ยังไม่ได้รับสินค้าเลยครับ
ครับ
เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่8 กุมภาพันธ์แล้ว
ครับทีนี้ไม่ได้รับสินค้าเนี่ยคำถามคือท่านได้ทวงถามเข้าไปที่เพจนั้นไหมครับลองถามดูครับว่าเขาปิดเพจหนีไหมเพจยังอยู่ไหมนะครับแล้วท่านก็เก็บหลักฐานการโอนเงินเนี่ยไว้นะครับ อันดับแรกถ้าเป็นการผิดสัญญากันจริงๆท่านก็ต้องทวงถามแล้วขอเงินคืนแต่ถ้าเพจนี้ นะครับไม่ใช่เพจที่มีสินค้าจริงแล้วหลอกลวงเพราะว่าพฤติกรรมที่บอกว่าอันนี้เสียแต่จะปรับเป็นอีกอันหนึ่งแต่ขอให้เพิ่มเงินเห็นไหมครับต้องการให้โอนเงินเพิ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราเคยเห็นทำนองเดียวกันมาแล้ว
ครับ อืม
แม่ค้ายำลาบที่มานั่งกับเรา
โอ้โฮ
จำได้ไหมครับ
จำได้ครับ
ได้ของถูก
ใช่ครับ
แล้วถูกโอนเงินหลอกให้เป็นบัญชีม้า
เออ
ทำนองเดียวกับการประกาศสินค้าขายออนไลน์อย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับขายสินค้าออนไลน์อย่างนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องระวังนะครับดูรีวิวด้วย
โอ้ ครับ อืม
ว่าเพจนี้เขามีรีวิวไหมว่าส่งจริงไหมอะไรไหม
อืม
เมื่อเราอยากจะซื้อสินค้าออนไลน์เราก็จะต้องเป็นนักเลงคีย์บอร์ดคือสำรวจเข้าไปในโลกโซเชียลด้วยว่าเจ้านี้เชื่อถือได้จริงไหมมีประวัติการซื้อขายจริงไหมถ้ามีปัญหานะครับท่านต้องแจ้งความดำเนินคดีแล้วเอาบัญชีเงินนะครับเข้าไปครับให้ตำรวจเขาติดตามว่าโอนไปบัญชีนี้ตามด้วยครับดำเนินคดีเลย
ครับ ครับ ครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหมอความมหาชนในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราเราเปลี่ยนเวลาใหม่พฤหัสบดีนะครับ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเนชั่นทีวีช่อง 22 วันนี้ผมและท่านโกศลวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ